หมุนลูกวงกลมสิหวยออกตัวไหนบอกแม่สิหมุนลงดูสิ อืม <laughs> เอา เล่นด้วยกันนะลูกนะอุ้ยคนเก่ง อืม อืมเอา <laughs> ไอ้ตัวเล็กนะลงมาสิให้พี่นั่งให้พี่เล่นด้วยไอ้ตัวเล็กน่ะเร็ว อืม ไอ้ขึ้นตรงนั้นเพื่อนก็มองไม่เห็นลูกมันสิ อืม อืม เอ๊ะไอ้ตัวนั้นฉลาดว่ะ นอนนอนลงแล้วมันก็มันก็จะมาตรงหน้านะมันจะเห็นทุกก้อนนะ มีอยู่สามสีสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีเขียว นะ ให้แม่หมุนช่วยไหม ขอเล่นด้วยคนได้ไหมคะ ขอเล่นด้วยคนได้ไหม อืมนี่ไง น่ะไง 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 จอร์จอย่าเพิ่งไปลมแรงมากเลยข้างนอกนะเดี๋ยวแม่พาออกไป พาไปเก็บขยะนอกบ้าน จอร์จไม่ต้องไปลมแรงโอ้ยลมแรงในป่า ไม่ได้เข้าป่าแล้วเนี่ย เงา ให้เสียงน้องร้องอ่ะ เสียงน้องร้อง แมวจรเขาคลอดลูกอยู่นอกบ้านน่ะ เราก็ต้องเอาเขามาเลี้ยงให้เขาก่อนเพราะว่า จอร์จปี๊บปี๊บ อันตรายไอ้มันจะมีหมาจิ้งจอกไงนอกบ้านน่ะ ก็จะมีหมาจิ้งจอกเป็นฝูงเลยนะ กลางคืนน่ะเพราะว่ามันเคย ทำร้ายไอ้ตัวตัวหนูใหญ่ตัวพอดซัมน่ะโอพอดซัมน่ะ ตัวใหญ่มากก็น่าจะใหญ่ใหญ่เท่าลูกหมานี่แหละ แล้วทีนี้โอ้โหมันทำลายจนไส้แตกเลยนะมันกินน่ะน่าจะกินเครื่องในเนี่ยเครื่องในหายหมดเลย หวังว่าคงไม่ใช่กระสือนะ <laughs> ที่นี่อเมริกาคงไม่มีกระสือหรอกถ้าไม่ใช่ฉันนะ <laughs> อันนี้พูดตลกกันเฉยๆเด้ออืมนั่นแหละมันจะมีสัตว์ร้ายแล้วก็มันจะมีนกยักษ์นกเหยี่ยวน่ะ มีเหยี่ยวจริงๆด้วยพี่น้อง นกชนิดใหญ่ๆน่ะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ในป่าเนาะติดภูเขานะมันจะเป็น มันจะเป็นประมาณนั้นแหละ หากินกลางคืนกลางวันนี่โฉบเฉี่ยวไปมาบางวันมันก็คาบกระรอกคาบซากสัตว์ซากพืชมาจากไหนไม่รู้ บนต้นไม้แล้วก็หล่นตุ๊บลงมาอย่างเงี้ย ถ้าตัวเล็กๆแบบนี้นะเอาออกไปเสร็จมันแน่อืม ก็ให้เขาโตก่อนเติบโตแล้วเราค่อยเอาออกไปนอกบ้านเขาปล่อยตามธรรมชาติแต่เขาก็มากินกับเราแหละเพราะเราเลี้ยงของเขามาตั้งแต่น้อยอ่ะเนาะพี่น้องเนาะ อืม ก็ดูอยู่ว่าใจจะจะจะกล้าเอาออกไปไหมสงสารเขา แต่ก็ดู สถานการณ์ก่อนพี่น้องอืม ช่วยเขาไปก่อน เอาไอ้สองตัวนี้หยอกกันเอาเอา no ให้น้องเล่นก่อนไม่ต้องกวนน้อง มาเถอะมาใกล้ๆแม่ให้แม่ดูหน่อยหน่อยเร็วเอา เอาเถอะมานี่ให้แม่เล่นด้วย มันกิ้งได้ นั่นแหละ อ่ามันกิ้งได้ อืม เอาไปดูไปดูไอชีวะเธอที่มันด่ากันเร็วไปดูชีวะเธอเร็ว ชีวะแชร์ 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 ไปดูสิไปดูสิไล่ชีวะเธอเร็วชีวะแชร์ ติวเบิร์ด ชาลี ชาลี ใครด่ากันตรงนั้นอ่ะนะ มานะเมียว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  เมียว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  เมียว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  ไปด่าอันที่จอดเร็วเมีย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 ว ไปดูใครด่ากันสิ ให้ถวยถึงถ้วยถ้วยเด็ดถึงถ้วยถ้วยโอ๊ยไม่อยากเล่นกับไอ้สวยไอ้สวยมันลำเจ็บ กัดแม่เจ็บเจ็บหนัง เจ้าช่วยเจ้าช่วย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